คลิปนี้สิพามากินเค้กส้มแมนดารินจ้า นี่ชั้น layer น่ากินมากนี่แบบ เฮ้ย สีสันสวยน่ากินนะจ้ากระปุกนี่สามสิบเก้าบาทนะจ้าเดี๋ยวมาจากเซเว่นเหมือนเดิม แกะชิมกันเลยนะจ้า น้ำลายไหลจ้าแค่แกะนี่ก็แบบ น้ำลายไหลอ่ะ หอมกลิ่นส้มอ่อนๆจ้านี่ เฮ้ยมีเนื้อส้มแบบ แบบแต่งหน้าเนาะสวย อันนี้แช่เย็นๆมากชิมเนาะจ้ะ เค้กส้มแมนดาริน เอกลักษณ์กับแบบว่าหอมกลิ่นส้มจ้ะเอ้ยแบบเค้กส้มอ่ะนี่เอ้ยกินแล้วนะ อืม หอมหวานอมเปรี้ยวแบบกลมกล่อม เนื้อแป้งเพื่อนแบบเออเหมือนละลายในปากเลยอะ ไอเนื้อแป้งเค้กนี่จ้ะ เคี้ยวแล้วแบบ ละมุนมากอะไรเงี้ยกระปุกนี่สามสิบเก้าบาทแล้วจ้ะ แล้วก็กินเนื้อส้มแล้วนะ อืม เนื้อส้ม อืม อร่อย นุ่มละมุนลิ้นอร่อยมาก ตากล้องชิมไหมคะ แซ่บให้เพิ่นกินน้ำกัน อร่อยเนาะ อร่อยอ่ะ
อร่อยครับ
หอมแต่ เนื้อแป้งก็นุ่มละลายในปาก
เหมือนเป็นแยมส้มเลยครับ
อืม แต่ก่อนมันบอกว่าเหมือนแยมส้มแต่ไอ้ตรงหน้าเค้กอ่ะน่าจะเป็นแยมส้มนะที่พี่กินไปเมื่อกี้ เนี่ยชอบมาก เฮ้ยชอบอ่ะดูดิ อืมเพื่อน ต้องไปหาเบิร์ในเซเว่นแล้วจ้ะเพราะว่าเด็กมาจากเซเว่น เค้กส้มแมนดาริน นี่จ้ะ เพื่อนไปหากินได้เลย เอาละจ้าไพ่มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดแบบหรือว่าคอมเมนต์มาเว้าอย่างติชมได้นะจ๊ะ เอาไว้พรคลิปหน้าสิภาพอย่างอีกเขาจะไว้พรจ้า